บทที่ สิบ การสอดแนมที่เดิมพันด้วยชีวิต วันที่สองของการบุกเมืองหลวงเมลคาเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งเหล่าบรรดาทหารดำเนินตามแผนที่วางเอาไว้เมื่อคืน และไม่บุกเข้าไปตรงกลางอย่างสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนอย่างเมื่อวาน ส่วนเรื่องอาวุธอาจจะยากที่จะเปลี่ยนกลางทาง นั่นเป็นเพราะว่างบประมาณที่ใช้ถ้าให้สร้างอาวุธใหม่ก็คงจะไม่ทันเอาเสียแล้ว จึงจำเป็นจะต้องใช้อาวุธที่ลอร์ดอาร์เซนเป็นคนจัดการเอาไว้ให้ไปก่อน นั่นแหละก็คือเรื่องที่ทุกคนกำลังกังวลอยู่ตอนนี้ อีกด้านหนึ่งหน่วยจอมเวทที่ถูกก่อตั้งขึ้นมาพิเศษสำหรับการดูความเป็นไปของปราสาทแวดาเลีย อีกทั้งก็เพื่อเข้าไปดูให้แน่ชัดว่าหน่วยบุกทะลวงที่ถูกส่งไปก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่าไม่มีใครคาดหวังว่าจะมีผู้รอดชีวิตอยู่ เว้นแต่ดัตที่ยังคงเฝ้ารอข่าวการรอดชีวิตอย่างใจจดใจจ่อ ถึงอย่างนั้นดัตก็เปลี่ยนมาดูแลเหล่าบรรดาทหารเพื่อต่อสู้กับเหล่ามอนสเตอร์โดยรอบเพื่อจะถมจุดอ่อนในเรื่องของอาวุธที่คุณภาพต่ำ เพียงแต่ถึงดัตจะเก่งมากๆ แต่ก็มีแค่คนเดียว จึงกระจายกำลังไปสู้ร่วมกันกับทุกคนพร้อมๆกันไม่ได้ หน่วยสอดแนมจอมเวทประกอบไปด้วยจอมเวทสี่คนที่มีความสามารถในด้านด้านนี้โดยตรง สมาชิกมีทั้งผู้ชายสองและผู้หญิงอีกสองไซเรนเทีย จอมเวทสาว ผู้สุขุมเยือกเย็น หัวหน้าผู้คุมทีมแน่นอนว่าเธอคิดอยู่แล้วว่าถ้าหากบุกเข้าไปด้านหน้าตรงๆ เหมือนกับหน่วยบุกทะลวง มีหวังสภาพคงจะไม่ต่างกันแน่ๆ สิ่งที่เธอเลือกจะทำก็คือหน่วยสอดแนมจะคอยบินอยู่รอบๆปราสาทในระยะที่ไม่ใกล้จนเกินไป เพื่อที่จะได้มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยรอบไปก่อน เวทมนต์ในการบินนั่นก็ถือว่าเป็นเวทมนต์ขั้นพื้นฐานของจอมเวทที่แทบทุกคนก็สามารถใช้ได้ วักสารจอมเวทชายได้รับหน้าที่จากไซเรนเทียให้คอยจับตาดูปราสาทอย่างใจจดใจจ่อไซเรนเทียพูดขึ้นมาว่า
เป็นยังไงบ้างคะ
วักซานพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่าเห็นศพของหน่วยบุกทะลวงแล้วล่ะหนักกว่าที่คิดเอาไว้ซะอีกแดสพูดขึ้นมาว่าพอจะมีคนรอดชีวิตอยู่บ้างสักคนไหมครับวักซานตอบแดสไปว่ามันระบุได้ค่อนข้างยากหน่วยบุกทะลวงรวบรวมคนเก่งๆเอาไว้ประมาณ ยี่สิบ คนแล้วบุกเข้ามาก่อนจนถึงปราสาทเพียงแต่ว่าสิ่งที่ฉันเห็นตอนนี้เนี่ยมันก็เกินไปหน่อยแดสพูดขึ้นมาว่าที่ว่าเกินไปหมายความว่ายังไงอย่างนั้นล่ะครับวักซานตอบกลับไปว่ามันเหลือแต่ซากเศษเนื้อนะสิมีทั้งหัวทั้งแขนทั้งลำไส้วางเรียงรายกันอยู่ที่หน้าปราสาทเหมือนกับเป็นการข่มขู่ว่าถ้าหากว่าใครจะเข้ามาใกล้ปราสาทเข้าแล้วก็จะมีสภาพไม่ต่างกันแบบนี้เป็นภาพที่น่าสยดสยองน่าดูเลยแดสจอมเวทชายหนึ่งในกลุ่มสอดแนมเขาเป็นคนที่ขี้กลัวนิดหน่อยเพราะอย่างนั้นจึงทำให้ความสามารถของเขาออกมาเพื่อถมจุดอ่อนของตัวเองแดสพูดขึ้นมาว่าอย่าทำให้ผมกลัวสิครับแบบนี้น่ะมันก็เหมือนกับพวกเรากำลังทำหน้าที่ที่อันตรายที่สุดเลยนะสิตอนนั้นเองไซเรนเทียก็พูดกับลูกน้องไปว่า
อันตรายตั้งแต่ที่รู้ว่าศัตรูอาจจะเป็นปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์แล้วล่ะ รักษาระยะห่างของพวกเราเอาไว้นะ อย่าเข้าไปใกล้ปราสาทมากจนเกินไป
เมริยาจอมเวทหญิงหนึ่งในทีมสอดแนมเช่นเดียวกันเธอเป็นคนที่ชอบพูดจาตรงๆนิดหน่อยเธอพูดขึ้นมาว่า
เอาจริงๆนะหัวหน้า พวกเราเป็นเพียงแค่คนที่ถูกขอร้องให้มาช่วยในสงคราม ถ้าหากว่าเข้าตาจนขึ้นมาจริงๆ ก็คงจะต้องรีบหนีล่ะ เพราะว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่พวกเราจะต้องสู้อย่างเอาเป็นเอาตายเพื่ออาณาจักรของคนอื่นขนาดนั้น
ไซเลนเทียพูดตอบกลับลูกน้องไปว่า
ฉันเข้าใจ แต่ว่าหน้าที่ของพวกเราก็คือทำภารกิจที่ถูกมอบหมายมาให้สำเร็จลุล่วงมันก็แค่นั้นนั่นแหละ
หลังจากที่ตรวจสอบเช็คดูที่ด้านหน้าของปราสาทแล้วไซเลนเทียก็ใช้เวทมนต์สื่อสารในการรายงานเรื่องราวที่ว่าหน่วยบุกทะลวงตายอย่างสยองอยู่ที่ด้านหน้าของปราสาทไปให้กับเหล่าบรรดาแม่ทัพและคนอื่นๆรวมไปจนถึงดาร์คนที่คาดหวังว่าลูกน้องของตัวเองจะรอดชีวิตอยู่ด้วยในตอนนั้นเองดาร์พูดขึ้นมาว่าเป็นอย่างนั้นเองหรอกเหรอครับเข้าใจแล้วครับขอบคุณมากไซเลนเทียได้ยินเสียงสั่นๆจากตัวของดาร์อยู่นิดๆตัวของเธอก็เข้าใจดีว่ามันก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจจริงๆเป้าหมายของเหล่าจอมเวทหลังจากสามารถรายงานความเป็นไปของหน่วยบุกทะลวงก่อนหน้านี้แล้วก็คือทำยังไงก็ได้ให้ได้รู้ข่าวด้านในให้ได้มากที่สุดแต่ถ้าหากว่ารีบร้อนจนเกินไปก็มีโอกาสที่จะเจอกับเจ้าเล็บจนตายสภาพไม่ต่างกันกับหน่วยบุกทะลวงได้แดสพูดขึ้นมาว่าจะเอายังไงดีล่ะครับตอนนี้เรายังไม่เห็นอะไรเพิ่มเติมเลยให้ผมลองใช้ความสามารถของผมดูดีไหมไซเดนเทียพูดตอบกลับลูกน้องไปว่า
นั่นมาอันตรายเกินไป ไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะสามารถตรวจจับพลังเวทหรือว่ายิงพลังเวทระยะไกลได้หรือเปล่าต่อให้พวกเราจะยืนอยู่ไกลตั้งขนาดนี้ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะวักซานมองเข้าไปตามหน้าต่างของปราสาทก็เห็นอะไรบ้างหรือเปล่า
วักซานพูดขึ้นมาว่าสาบานได้เลยว่าด้านในมันมืดมากเลยวักซานพยายามซูมเข้าไปตามตรอกของปราสาทว่ามี monster อยู่หรือเปล่าแน่นอนว่าเจ้าเล็บอยู่ด้านในปราสาทก็จริงเพียงแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ด้านในปราสาทแค่นั้นตลอดไปตอนนี้มันก็อาจจะอยู่ด้านนอกปราสาทแล้วก็ได้ไม่มีใครรู้วักซานพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวนะเหมือนกับว่าฉันจะเห็นอะไรบางอย่างอะวักซานตกใจกับสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงมุมหน้าต่างมุมหนึ่งเขามองเห็นปีศาจแปลกๆที่ไม่ได้มีเล็บเหมือนกันดังที่ถูกรายงานมาเป็นปีศาจที่มีรูปร่างคล้ายกันกับมนุษย์วักซานพูดขึ้นมาว่าปีศาจรูปร่างคล้ายกันกับมนุษย์เป็นผู้ชายมีตาสีแดงผมของมันเป็นสีเขียวอ่อนทันใดนั้นเองจู่ๆวักซานก็เห็นว่าเจ้าปีศาจรูปร่างคล้ายกับมนุษย์ส่งสายตามาสบกันกับวักซานทั้งที่ไม่ควรจะเป็นไปได้วักซานและปีศาจตนนั้นอยู่ห่างกันมากๆในขณะที่วักซานจะต้องใช้เวทในการซูมเข้าไปจนทำให้เขาคิดว่าหรือว่าเจ้าปีศาจตัวนั้นมีเวทมนต์มองไกลแบบเดียวกันกับเขาใบหน้าของวักซานเริ่มซีดเหมือนกับรู้ว่าถ้าก็เป็นแบบนี้ต่อไปก็หมายความว่าเจ้าปีศาจตนนี้สามารถพุ่งเข้ามาโจมตีเขาจากตรงนั้นได้เลยนี่นะหัวใจของเขาเริ่มเต้นแรงเหมือนกับกำลังจะตายการหายใจก็เริ่มที่จะติดขัดเขาพยายามที่จะบอกให้ทุกคนวิ่งหนีในช่วงอึดใจเพียงแต่ว่าจู่ๆปีศาจตนนั้นก็ทำท่าทางเหมือนกับไม่ได้สนใจอะไรเขาแล้วก็เดินต่อไปภายในปราสาทเหมือนดังว่าบาร์กซานเป็นเพียงแค่สิ่งมีชีวิตไร้ค่าที่ไม่มีความจำเป็นจะต้องลงมือใดๆเป็นเพียงแค่แมลงไร้ประโยชน์ที่น่าจะบีบให้ตายตอนไหนก็ได้ไซเรนเทียพูดขึ้นมาว่า
เป็นอะไรไปเหรอ
วักซานตอบกับเจ้านายไปว่าเมื่อกี้ฉันเจอกับปีศาจตนหนึ่งที่อยู่ด้านในของปราสาทมันมีรูปร่างคล้ายกันกับมนุษย์ด้วยนะแดสพูดขึ้นมาว่าถ้ามีรูปร่างคล้ายกันกับมนุษย์ก็ไม่ใช่เจ้าเล็บนะสิไม่สิอาจจะเป็นเจ้าเล็บที่แปลงร่างเป็นปีศาจรูปร่างมนุษย์ก็ได้นะโดยปกติแล้วพวกปีศาจก็มีรูปร่างคล้ายกันกับมนุษย์จะสามารถแปลงร่างของตัวเองให้กลับคืนมาเป็นปีศาจได้ในตอนที่จะต้องต่อสู้เพราะอย่างนั้นเองจึงฟันธงไม่ได้หรอกวักซานพูดขึ้นมาว่าเมื่อกี้มันหันกลับมาส่งสายตากับฉันเหมือนกับรู้ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะเมริยาพูดขึ้นมาว่า
ว่าอย่างไรนะ เป็นไปไม่ได้ มันมองได้ไกลขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ น่าจะเป็นเวทมนต์แบบเดียวกันกับนายที่ทำให้มองเห็นระยะไกลได้อย่างนั้นสินะ
วักซานพูดขึ้นมาว่าจะเป็นเพราะว่าอะไร ก็ไม่รู้แหละแต่นั่นหมายความว่ามันจะฆ่าพวกเราตอนไหนก็ได้เลยไม่ใช่เหรอไม่หนำซ้ำแล้วสิ่งที่พวกมันทำก็คือทำเป็นไม่ได้สนใจฉันที่กำลังแอบมองมันดูอยู่จากระยะไกลๆอีกต่างหากอะไซเรนเทียพูดขึ้นมาว่า
อย่างนี้นี่เองเพราะพวกเราเป็นเพียงแค่พวกตัวกระจอกที่ไม่ต้องลงมือก็ได้อย่างนั้นสินะ
วากซานพูดบอกหัวหน้าตัวเองไปว่าไซเรนเทียเธอเนี่ยเยือกเย็นจังนะเมื่อตะกี้นี้ชั่วแวบหนึ่งที่เจ้าปีศาจนั่นหันกลับมาส่งสายตากับฉันเล่นเอาฉันนึกภาพในอดีตเพราะคิดว่าตัวเองกำลังจะตายเลยล่ะไซเรนเทียพูดขึ้นมาว่า
ฉันเข้าใจแต่ว่าก่อนอื่นช่วยบอกรูปลักษณ์ของเจ้าปีศาจนั่นให้ชัดเจนหน่อยสิ
วากซานพูดขึ้นมาว่าเป็นผู้ชายหน้าตาดีผมสีเขียวใส่เสื้อด้านบนเป็นเสื้อสีขาวส่วนด้านล่างเป็นกางเกงสีดำมีตาสีแดงฉันไม่ทันสังเกตเห็นว่าด้านหลังของเจ้านั่นมีปีกที่เป็นเอกลักษณ์หรือเปล่าเพราะว่าด้านในมันมืดมากแต่ถ้าหากว่าให้ฉันเดาที่มีรูปร่างเป็นเหมือนกับมนุษย์แบบนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่น่าจะเป็นพวกระดับมีปีกเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะเมริยาพูดขึ้นมาว่า
นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกันน่ะมันไปกันใหญ่แล้วนะเราจะบอกว่ามีปีศาจที่มีปีกเอกลักษณ์มากถึงสองตัวด้านในปราสาทอย่างนั้นเหรอทั้งเจ้าเล็บแล้วก็เจ้าปีศาจผมเขียวนั่นตอนนี้ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
ไซเรนเทียพูดขึ้นมาว่า
เดี๋ยวก่อนเมริยาฉันเข้าใจความกลัวของเธอแต่ว่าก่อนอื่นอย่างน้อยๆก่อนที่จะถอนตัวฉันขอรายงานเรื่องนี้กับท่านแม่ทัพก่อนนะ
ทันใดนั้นเองจู่ๆพวกเขาก็ได้สัมผัสได้ถึงจิตสังหารรุนแรงของปีศาจตนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังของไซเรนเทียตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ทั้งๆที่เมื่อตะกี้นี้ไม่มีอะไรที่จะบอกได้เลยว่าเจ้านี่วาร์ปมาอยู่ตรงนั้นเจ้าปีศาจตนนั้นโจมตีเข้าใส่ไซเรนเทียด้วยความเร็วสูงจนทุกคนแทบจะมองไม่เห็นเพียงแต่แดชใช้เวทของตัวเองม่านเท่าลวงตาฝุ่นมหาศาลแพร่ออกไปเป็นอาณาเขตกว้างรอบๆตัวของทุกคนที่อยู่ภายในอาณาเขตสถานะของฝุ่นนี่ทำให้เป้าหมายที่อยู่ด้านในฝุ่นตกอยู่ในสภาพเห็นภาพหลอนชั่วคราวจึงทำให้แดชผู้ใช้เวทสามารถพาตัวของไซเรนเทียออกมาจากเจ้าปีศาจตนนั้นได้ทันเวลาพอดีเพียงแต่เธอถูกโจมตีเข้าไปจังๆจนร่างกายบาดเจ็บหนักแดชพูดขึ้นมาว่าไม่เป็นไรนะครับไซเรนเทียพูดประโยคอะไรบางอย่างขึ้นมาอย่างตะกุกตะกักจนแทบไม่ได้ยินว่า
ข้างหลังนาย
เมื่อแดสหันกลับไปก็เห็นการโจมตีของปีศาจที่กำลังจะพุ่งเข้ามาตรงจุดตายของเขาพอดีเสี้ยววินาทีเขารู้ตัวดีว่าไม่สามารถที่จะหลบได้อย่างแน่นอนเพียงแต่เมริยา
ระยะคลื่นเงา
การโจมตีของเจ้าปีศาจตนนั้นพลาดเป้าไปจากความสามารถของเมริยาทำให้แดสและไซเลนเทียสามารถรอดชีวิตมาได้วักซานพูดขึ้นมาด้วยเสียงดังว่าหนีเร็วทั้งสี่คนรีบบินหนีด้วยความเร็วสูงทันทีโดยปกติแล้วเวทมนต์ของเมริยาหรือก็คือระยะเคลื่อนเงามีความสามารถทำให้จุดที่ยืนอยู่ของคนที่อยู่ในอาณาเขตเคลื่อนไปจากความเป็นจริงรวมไปจนถึงการมองเห็นต่างๆทั้งที่ควรจะอยู่ตรงนี้แต่จริงๆแล้วกลับไม่ใช่เพียงความสามารถที่มีเอาไว้สำหรับการสอดแนมเพื่อพรางตัวเองจากสถานการณ์คับขันแต่ถึงอย่างนั้นทั้งสี่คนก็ไม่ใช่จอมเวทสายต่อสู้หรือนักรบที่ถนัดด้านการต่อสู้จริงๆเป็นหน่วยที่มีความสามารถของการสอดแนมเป็นหลักคำถามที่ตามมาก็คือทำไมทั้งสี่คนถึงได้ไม่ใช้เวทมนต์ล่องหนหรือว่าเวทมนต์ลอบเร้นเลยล่ะคำตอบก็คือก็ใช้อยู่เนี่ยนั่นแหละก็คือสิ่งที่น่าตกใจทั้งเจ้าปีศาจผมเขียวที่อยู่ด้านในปราสาทกับเจ้าปีศาจที่โผล่ขึ้นมาจากด้านหลังของพวกเขาทั้งสี่คนสามารถที่จะรู้ตัวตนของพวกเขาได้ตอนนั้นที่ใช้เวทสองอย่างนี้นั่นก็หมายความว่าเจ้าพวกนั้นก็สามารถใช้เวทตรวจหาที่เป็นเวทชั้นสูงมากกว่าได้หลักการของมันค่อนข้างง่ายถ้าคนใช้เวทลอบเร้นควบคุมพลังได้ดีกว่าคนใช้เวทตรวจหาผู้ที่ใช้เวทตรวจหา ก็จะมองไม่เห็นในทางกลับกันถ้าหากว่าผู้ที่ใช้เวทตรวจหาควบคุมพลังได้ดีกว่าผู้ใช้เวทลอบเลนผู้ใช้เวทตรวจหาก็จะสามารถมองเห็นผู้ใช้เวทลอบเลนได้การที่เจ้าปีศาจพวกนี้สามารถรู้ตัวตนของจอมเวทสอดแนมทั้งสี่คนก็หมายความว่าซาเรนเทียพูดขึ้นมาว่า
เจ้าพวกนี้อยู่กันคนละระดับกับพวกเรา
สิ่งที่แย่ที่สุดเลยก็คือพวกจอมเวทสอดแนมไม่สามารถที่จะพาตัวของพวกนักรบที่สามารถต่อสู้มาช่วยคุ้มกันได้ถึงจะสามารถสัมผัสตัวเพื่อที่จะพานักรบที่แข็งแกร่งบินมาคุ้มกันแต่ว่าการจะใช้เวทมนต์ในการทำภารกิจนั้นก็มีเงื่อนไขในการใช้ความสามารถอยู่หลากหลายอย่างข้อจำกัดมากมายในขณะเดียวกันรอบๆตัวของพวกเขาก็ไม่ได้มีนักรบที่แข็งแกร่งคอยอยู่ใกล้ๆเลยสาเหตุก็คือทุกคนรู้ดีว่าจอมเวทสอดแนมกำลังจะสอดแนมปราสาทซึ่งถูกแผนการของท่านแม่ทัพบอกว่าห้ามทหารเข้าใกล้ปราสาทเพราะว่ามันอันตรายเกินไปหรือต่อให้มีกองทัพของมนุษย์อยู่ใกล้ๆถ้าเกิดว่าปีศาจที่มีปีกเป็นเอกลักษณ์โผล่ขึ้นมาก็ช่วยอะไรพวกหน่วยสอดแนมไม่ได้อยู่ดีเพราะอย่างนั้นเองจึงเหลือเพียงแค่พวกเขาที่จะต้องบินหนีด้วยความเร็วสูงเพื่อไปยังเขตชายแดนซึ่งน่าจะมีกองทหารที่พอจะช่วยเหลือพวกเขาได้เพียงแต่ระยะตั้งแต่ปราสาทไปจนถึงขอบเขตชายแดนนั้นก็มีระยะไกลมากถึงยี่สิบกิโลและปีศาจนั่นก็ดันบินเร็วกว่าพวกเธอมีหวังคืนเป็นแบบนี้ก็คงจะได้ถูกฆ่าก่อนที่จะไปถึงอย่างแน่นอนอาจจะมีคนรอดไปสักคนก็ได้ในระหว่างที่พวกปีศาจฆ่าคนที่กำลังบินอยู่ท้ายสุดหนึ่งคนนั่นแหละก็คือเรื่องที่โหดร้ายที่สุดเลยวานนะคะพูดขึ้นมาว่าเฮ้ยไอ้พวกกระจอกจะหนีไปไหนวะปีศาจที่ตามหลังพวกจอมเวทสอดแนมไม่ใช่ปีศาจที่อยู่ด้านในปราสาทแต่อย่างใดจริงๆแล้วเขาก็คือเจ้าปีศาจกระดูกหนังมังกรที่เคยต่อสู้กับไคลอสซึ่งมีนามว่าวานาคัสที่เพิ่งจะวิวัฒนาการมาได้ไม่นานวานาคัสหลังจากที่โดนเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของไคลอสไล่เข้าใส่ร่างกายของเขาแม้จะวิวัฒนาการไปแล้วแต่ก็ยังเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ค่อยๆกัดกร่อนมันอย่างทรมานเดิมทีแล้วพวกปีศาจไม่ได้มีความสามารถในการรักษาตัวเองแต่ดูเหมือนว่าวานาคัสจะมีความสามารถแบบนั้นอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นมากับร่างกายของวานาคัสก็คือพลังเวทแห่งแสงที่แผดเผาร่างกายเข้าไปแล้วครั้งหนึ่งก็ยังคงกระจัดกระจายความเจ็บปวดกัดกร่อนร่างกายของเขาต่อไปเรื่อยๆเหมือนกับบาดแผลที่ค่อยๆลามจนกว่าจะตายเพียงแต่ว่าวานาคัสดันมีเวทมนต์รักษาที่เมื่อแผลมันลามไปเรียบร้อยแล้วก็ดันถูกรักษาด้วยความสามารถของเขาเองจนทำให้ตอนนี้เขายังคงสามารถมีชีวิตอยู่ได้แต่ก็จะต้องทนทุกข์ทรมานกับบาดแผลที่เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆจนกระทั่งความเจ็บปวดนั้นได้กลายเป็นความแค้นวานาคัสในอดีตเคยแค้นซันเรสจอมกลืนไฟเพราะว่าเคยย่ำยีศักดิ์ศรีของวานาคัสในอดีตภาพของตัวเองที่จะต้องคุกเข่าต่อหน้าซันเรสจอมกลืนไฟยังคงตามหลอกหลอนเขาไม่หายเพียงแต่ว่าตอนนี้คนที่เขารู้สึกแค้นไม่แพ้กันก็คือไคลอสที่ทำให้เขาจะต้องทนทุกข์ทรมานและยังต้องตามล่าจอมเวททุกคนที่อยู่ในรัศมีและแล้ววานาคัสก็ดันเห็นจอมเวทสี่คนที่ลอยอยู่กลางอากาศเข้าพอดีสิ่งที่น่าแปลกก็คือเขาไม่ได้ตั้งใจในการใช้เวทมนต์อะไรเลยด้วยซ้ำร่างกายของเขาพัฒนาไปจนขั้นที่ว่าสามารถใช้เวทมนต์ตรวจหาได้โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวในตอนนั้นเองเขาก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าเจ้าสี่คนนั่นจะเป็นใครขอแค่ได้ฆ่าแค่นั้นก็พอแดชพูดขึ้นมาว่าตามมาติดๆเลยครับแบบนี้พวกเราตายแน่มาริยาเองก็พูดขึ้นมาว่า
จะต้องมีคนเสียสละหนึ่งคนเพื่อถ่วงเวลาให้คนอื่น ไม่สิถ้าหากว่าใครจะทำแบบนั้นก็คงจะโง่มาก ถ้าคิดจะสู้กับเจ้าปีศาจตนนั้นล่ะก็คงจะถ่วงเวลาเอาไว้ได้แค่สองวิเท่านั้นเองนั่นแหละเพราะอย่างนั้นห้ามหยุดเด็ดขาดเลยนะ
วากซานเองก็พูดขึ้นมาว่านี่พวกเรากำลังจะตายอย่างนั้นเหรอมาริยาพูดขึ้นมาต่อว่า
อย่าพูดอะไรเป็นลางสิ
ไซเรนเทียที่กำลังบาดเจ็บอยู่ในตอนนั้นเองเธอเหมือนกับกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแดสที่ได้ยินคำพูดนั้นก็เริ่มที่จะพูดขึ้นมาว่าหัวหน้าจะพูดอะไรอย่างนั้นเหรอครับไม่ได้ยินเลยอ่ะไซเรนเทียยังคงพยายามพูดต่อและแดสได้ยินคำพูดนั่นประมาณว่า
ช่วยหยิบของในกระเป๋าให้ที
แดสพูดขึ้นมาว่าหยิบอะไรในกระเป๋างั้นเหรอครับแดสพยายามใช้มือข้างหนึ่งในการกอดตัวของไซเรนเทียเอาไว้โดยที่ไม่ให้ร่วงในขณะที่ตัวของเขาเองก็พยายามจะควานหาของที่ไซเรนเทียพยายามอยากจะให้หยิบขึ้นมาเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ไซเรนเทียต้องการให้ทำมันคืออะไรอาจจะเป็นเพียงแค่อยากที่จะให้หยิบของดูต่างหน้าขึ้นมาดูก่อนที่จะตายหรืออะไรทำนองนั้นก็ได้เพียงแต่ด้านในเสื้อของเธอซึ่งมีกระเป๋าอยู่นั้นมีของชิ้นหนึ่งที่มีรูปร่างแปลกๆเหมือนกับที่คั่นหนังสือมันมีรูปร่างประหลาดเหมือนกับตาประทับลูกตะขาบด้านในแดสพูดขึ้นมาว่าที่คั่นหนังสือรูปตะขาบอย่างนั้นเหรอครับให้หยิบของแบบนี้ขึ้นมาทำไมนะเหรอไซเลนเทียพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงโรยรินว่า
ฉีกมัน
แดสไม่เข้าใจว่าตัวเองทำไมถึงได้จะต้องทำแบบนี้แต่ถึงอย่างนั้นแล้วสำหรับเขาคำสั่งของหัวหน้าก็ถือว่าเป็นคำขาดมันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างที่ช่วยให้พวกเขาสามารถรอดชีวิตจากสถานการณ์นี้ไปได้ก็ได้วาดาคัสเริ่มบินเข้ามาใกล้เรื่อยๆพร้อมกับง้างแขนเพื่อจะโจมตีเข้าใส่แดสที่บินอยู่ท้ายสุดของกลุ่มเพราะว่าจะต้องอุ้มไซเรนเทียอยู่ด้วยนั่นเป็นจังหวะที่แดสฉีกที่คั่นหนังสือรูปตะขาบพอดีทันใดนั้นเองก็มีแสงประหลาดสีทองสว่างทั่วไปทั้งท้องฟ้าจนทำให้ร่างกายของวานาคัสโดนแผดเผาจนจะต้องรีบบินถอยห่างออกไปวานาคัสพูดขึ้นมาว่าไอ้ด้านมันเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์อีกแล้วแกอีกแล้วอย่างนั้นเหรอไอเด็กเวรเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังทำลายล้างสูงแผ่ไปทั่วทั้งบริเวณที่อยู่โดยรอบในรัศมีไม่ได้กว้างใหญ่มากถึงอย่างนั้นก็มีเด็กชายคนหนึ่งถูกว้าปรากฏขึ้นมาท่ามกลางแสงนั่นเป็นเด็กผู้ชายที่อายุน้อยเอามากๆมากจริงๆไม่มีใครรู้ว่าเด็กคนนั้นเป็นใครเพียงแต่เสื้อของเขาที่กระพือนิดหน่อยเพราะว่าแรงจากเวทมนต์แห่งแสงที่แผ่ออกมาจึงทำให้เห็นตราประทับของตระกูลเวอร์มาร์ที่อยู่ตรงกลางหลังของเขาเป็นตัวบ่งบอกว่าเขาจะต้องมีความเกี่ยวข้องกับท่านแม่ทัพวันเทียเวอร์มาร์อย่างแน่นอนเด็กที่โผล่ขึ้นมานั่นคงจะอายุเพียงแค่ประมาณแปดขวบผิวพรรณที่ถูกดูแลมาเป็นอย่างดีสมกับเป็นลูกขุนนางชั้นสูงมีผมสีดำเงางามไซเรนเทียพูดขึ้นมาว่า
เจ้าเด็กตะขาบ
เวลเวอร์มาร์นิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่เขาจะพูดขึ้นมาแบบมึนๆว่าเดี๋ยวสิเพิ่งจะให้ที่คั่นหนังสือไปเมื่อตะกี้เองไม่ใช่เหรอทำไมถึงได้ถูกใช้เร็วจังในตอนนั้นเองวานาคัสหลังจากที่นิ่งเงียบไปแป๊บหนึ่งก็พูดขึ้นมาเช่นเดียวกันว่าแกมันไม่ใช่ไอเด็กเวรนี่หว่า